นี่คือบ่อน้ำบ้านแม่วาก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ แหล่งน้ำสำคัญของชุมชนบนพื้นที่สูง ที่ช่วยเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี ทั้งสำหรับทำการเกษตรที่เปลี่ยนชีวิตคนที่นี่ให้กลับมามีความสุข เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่แห้งแล้งมาก เพราะไม่มีน้ำพอจะทำพืชอื่นๆ ชาวบ้านปลูกได้แค่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และแทบจะไม่มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวเลย จนสวพส เข้ามาส่งเสริมและพัฒนาร่วมมือกับชุมชน พร้อมหน่วยงานบูรณาการเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างจริงจัง เริ่มจากการจัดทำแผนชุมชน และสำรวจข้อมูลร่วมกัน เนื่องจากปัญหาหลักของพื้นที่คือเรื่องน้ำ จึงมีการสำรวจแหล่งน้ำ วางระบบกระจายน้ำจากบ่อแม่ บ่อลูก และบ่อหลาน ให้เชื่อมต่อกันอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมพื้นที่ทำกิน เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้อย่างเพียงพอสำหรับการเกษตร ผลที่ได้คือชาวบ้านสามารถปลูกพืชผักผลไม้ที่มีราคาสูง โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น มะเขือเทศ ผักอินทรีย์ แตงกวาญี่ปุ่น และยังมีผลไม้อย่างมะม่วง เสาวรส อะโวคาโด และโกโก้ ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทำให้เกษตรกรลดการปลูกข้าวโพดไปในตัว ลดการเผา และมีรายได้มั่นคงขึ้น บ่อน้ำบ้านแม่วากไม่ใช่แค่แหล่งน้ำ แต่ทำให้เกษตรกรมีรายได้อย่างมั่นคง ที่นี่จึงกลายเป็นชุมชนต้นแบบที่หลายพื้นที่นำไปต่อยอด และบ่อน้ำแห่งนี้คือรากฐานของความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ที่เกิดจากความร่วมมือของชุมชน หน่วยงานบูรณาการ และสวพส ทุกหยดน้ำที่นี่มีคุณค่า และกำลังสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับพื้นที่สูงแห่งนี้